ครับสวัสดีครับวันนี้วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับพามา ชม ต้นมะริดนะครับมะริดต้นอ่อนเป็นกลางใบ ออกมาได้สองใบนะครับ ใบดูสวยเขียวสวยมากเลยนะครับสำหรับ ใบอ่อนของต้นมะริด ที่เพาะ ลงถุงในประมาณ สามถึงสี่ สัปดาห์นะครับ ไม่นานนะครับโตไวมากชอบน้ำนะครับรดน้ำชุ่มๆได้ เพราะเปลือกหุ้มเมล็ดข้างนอกเขาเนี่ยค่อนข้างจะ แข็งนะครับแข็ง แต่พอใบแตกออกจากเมล็ด แบบนี้แล้วนะครับพอแตกออกจากเมล็ดแบบนี้แล้ว กางใบได้ไวมากนะครับนี่เป็นลักษณะของเมล็ด ก่อนที่จะนำมาเพาะลงถุงเนี่ยผมแช่น้ำให้มีรากงอกออกมา นิดหนึ่งนะครับ รากงอกออกมาประมาณครึ่งเซน เห็นรากงอกปุ๊บก็ ถ้ามีธุระก็ยังสามารถแช่ต่อได้อีกนะครับ แต่ก็ควรจะเปลี่ยนน้ำที่เราแช่เมล็ดพอท่วมเล็กน้อยนะครับไม่ใช่ แช่ในน้ำจน น้ำ เลย เมล็ดขึ้นไปสูงมากนะครับไม่ใช่แช่แบบจมน้ำไปทั้งหมดนะครับแช่แบบ ปิ่มๆน้ำนิดหนึ่งนะครับ เมล็ดก็งอกได้ดี สามถึงสี่ สัปดาห์ได้ขนาดนี้แล้วนะครับเพราะติดง่ายด้วยนะครับค่อนข้างจะ ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเมล็ดที่เพาะจากสวนของพี่ชายที่ นำมาที่เคยบอกเล่าใน คลิปสองคลิปที่แล้วนะครับวันนี้เพาะลงถุงดำ ดินก็ผสมเองนะครับแกลบดิบแกลบเก่าแกลบเผาแล้วก็ ดินส่วนหนึ่งนะครับ งอกง่ายนะครับงอกง่าย เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรียกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหลังจากที่เราคัดเลือกเมล็ดที่ มีรากโผล่นิดนึงแล้วนำมาลง ในถุงเพาะชำนะครับ พิเศษก็คือลำต้นเขานี่จะมีสีดำนะครับลำต้นเป็นสีดำตั้งแต่งอกจากเมล็ดเลย ต้นโตขึ้นมาก็มีสีดำนะครับ นี่คือความ สวยของ ไม้เนื้อแข็ง ไม้ป่าอีกชนิดหนึ่งนะครับ ต้นมะริด ครับคลิปนี้มาให้ชมต้นไม้ผลิใบสวยๆต้นอ่อน ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ท่านใดที่อยากปลูก เพาะง่ายนะครับ เห็นมีเพจกลุ่มต้นมะริดไม้มะริดอยู่นะครับ ลองเข้าไปดูบางท่านขายเมล็ดละสี่บาท ขายผลก็มีนะครับ ขายต้นเล็ก กลางสี่ห้าใบก็มีนะครับ ถ้าท่านใดสนใจลองเข้าไปดูนะครับ แต่นี้ผม เพาะจะทำให้ต้นโตก่อนนะครับ อาจจะมีแบ่งขายบ้างให้ต้นโตสัก หน่อยก่อนนะครับ เพราะว่าเพาะไว้ค่อนข้างเยอะนะครับ ปลูกคงไม่หมด ครับคลิปนี้ สุขสบายใจกับวันหยุดวันอาทิตย์ นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับ สวัสดีครับ